ยิ้มยิ้มค่ะยิ้ม เดินไปหาป๊าไปดูสะพานไปดูสะพาน
มาขึ้นมา ขึ้นได้ไหม ขึ้นมา ลงเหรอ ฟ้าไม่มีรองเท้า
เอารองเท้าตรงนี้มาเดินเอามา
เจ็บเท้า
ไหนไหนใครจะยิ้มยิ้มมานี่ดิ
ดูไปหามีดู
ไม่
ว้าย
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 นี่แหละที่เล่น
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ระวังนะเล็บมันจะ ขาดนะเล็บมันจะฉีกขาดนะ นี่มันอะไรเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ยแมวหรือเปล่าเนี่ย แมวหรือเปล่าคะ แมวหรือเปล่าคะ
Morning และสวัสดีเช้าวันศุกร์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมนะฮะพรุ่งนี้เรามีนัดกันครับเช้าวันเสาร์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะก็จะมีฟรีสัมมนานะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะใครที่อยากจะเข้ามาฟังไม่มีออนไลน์นะครับนะก็เป็นออฟไลน์เท่านั้นเพราะว่าเราจะพูดเรื่องที่มันไม่สามารถออกอากาศได้โอเคนะ ใครที่อยากจะเข้ามาฟังนะครับก็สามารถ ลงทะเบียนมาได้นะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะก็มีแค่ค่ารถที่ต้องมาเองแหละก็มีแค่นั้นนะครับ ก็เจอกัน3ชั่วโมงเต็มครับ9โมงเช้าถึงเที่ยง ก็สามารถพูดคุยปรึกษาปัญหาอะไรได้หมดเลยนะเป็น meeting เล็กๆแล้วกัน คนน่าจะมาไม่ถึง รู้สึกว่าติดต่อมา30กว่าคนเองแต่ผมคิดว่ามาจริงๆน่าจะไม่ถึงนะครับก็น่าจะเป็นบรรยากาศแบบ ครื้นเครงสนุกสนานกันไปนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวผมขออัปเดตหุ้นที่ให้ไว้เมื่อวันที่23ที่ผ่านมาก่อนนะครับใช่ไหม โอเควันพฤหัสที่23น้องเวลาอายุครบ1ปี7เดือนนะนี่ทุกๆวันที่23เนาะ <laughs> ตัวแรกนะครับที่เตือนก็คือบาฟนี่ร่วงลงเลยเนาะ เบก็ เบยังไงก็หลุดนะผมคิดว่า20ต้นๆนั่นแหละนะครับเครดิตก็เป็นการเด้งเพื่อลงนะครับ EA นี่ลงชัดเจนนะ GPSC อันนี้เดี๋ยวมีประเด็นคุยต่อวันนี้เนาะ plus อันนี้ลงต่อนะครับย่อซึมลงต่อ TSG ลงต่อ Echo เนี่ยมันหลุดแนวรับที่ไม่ควรหลุดนะครับในตัวนี้ไม่สวยเลย NYT NYT เนี่ยเรามองว่ามันจะต้องเด้งขึ้นนะฮะซึ่งมันเด้งขึ้นจริงๆครับแต่ว่ามันเป็นแท่งแดงแบบนี้ไม่นับ ก็ขออนุญาตนะมันสูงจริงๆครับ มันเป็นจุดของการเด้งขึ้นจริงๆแต่ว่ามันเป็นแท่งแดงนะครับมันต้องเป็นแท่งเขียวนะฮะถึงจะเล่นได้ Triple I ก็ พอใช้ได้นะฮะTriple I เดี๋ยวจะมีคนสงสัยว่ามันคือแท่งแดงอีกไอเนี่ยไม่ได้นับแท่งนี้นะฮะเรานับแท่งนี้ โอเคมันไม่เหมือนกันนะครับ ดูก็ได้นะครับ NYT เนี่ยตัวชุดของการกลับตัวเนี่ยมันอยู่ที่แท่งเขียว แท่งนี้นะครับแท่งเขียวไม่ใช่การกลับตัวนะมันต้องยึดแท่งเขียวแท่งถัดไปซึ่งมันยังไม่เกิด NSL ไปต่อก็อัปเดตให้นะครับ Stop Loss NSL อยู่ที่ 32.5 เอเชียนยังสวยอยู่นะอันนี้ยังลุ้นได้นะครับ Stop Loss 9.6 AI ก็ลุ้นได้ครับ24 CS ยังสวยอยู่ครับ HIL ก็โอเคครับ BCH อันนี้ผ่านได้เลยครับไม่เข้าหลักเกณฑ์นะครับ BPP ก็ยังรอได้ครับ BTG สวยสวยงามไปเลยเห็นไหม ตัวนี้เนี่ยผมได้สอนไปเมื่อวันวิสาที่ผ่านมาเนาะกับกลุ่ม VIP 4นะครับ ก็เป็นไลฟ์สอนนะที่บอกว่าเวลาหุ้นมันจะมาถึงแนวต้านเนี่ยมันถ้ามันมีการพักตัวก่อนเนี่ยมันมักจะทะลุนะครับซึ่งตัวนี้ก็ทะลุตามที่คาดการณ์นะ วันเดียวด้วยนะครับไม่ได้รอนานเลย ERW ตัวนี้เล่นไม่ได้แล้วปล่อยผ่านนะครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวดัชนีไปเล่นโซนล่างนะ Time Frame 5T เนี่ยมันถือว่าหลุดและมีการดึงนะครับ เป็นจังหวะของการดึงทีหลังเนาะก็ มันเล่นได้สองแง่สองงามนะครับก็คือดึงขึ้นเพื่อลงต่อเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเปิด short นะครับจะต้อง ให้ดัชนีหลุด1365เสียก่อนถึงจะเปิด short ตามนะครับถ้าไม่ short ยังไงก็ต้องดึงกลับครับ ซึ่งกรอบข้างบนของเขาเนี่ยจะอยู่ที่1390ส่วน S50 โอเคหน้าตาคล้ายกันนะครับ S50 ก็ถ้าจะเปิด short นะครับต้องหลุด841เอาแค่หลุด841ไม่ต้องดูรอบ2เพราะมันหลุดไปแล้วนะฮะมันหลุดรอบแรกไปแล้วนะครับถ้าหลุด841เนี่ยสามารถ short สามารถ sell ได้เลย แต่ถ้าไม่หลุดก็จะมอง call นะครับมอง call ขึ้นไปแทนในกรอบแนวต้าน855โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่จะต้องเตือนวันนี้มีใครบ้าง ตัวแรก BWG ตัวนี้หลุดโลแล้วไม่สวยเนาะหุ้นทรงแบบนี้ไม่ควรที่จะเข้าไปเล่นนะครับ DT Sen อย่างเงี้ยนะขึ้นย่อยกำลังพักกำลังย่ออย่างนี้ก็ไม่สวยนะครับ โฮมโปรอันนี้หลุดแนวรับที่ไม่ควรหลุดนะครับ10 บาทโฮมโปรก็เอาไงดี9 บาทว่ะมันมีแนวรับอยู่ที่9 บาทซึ่งอาจจะรับอยู่รับไม่อยู่เนี่ย ก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปลุ้นดูเนาะว่ามันจะอยู่หรือเปล่า ในใจผมก็ คิดว่าไม่อยากให้อยู่เลย ไม่อยากให้รับอยู่เลยคืออยากให้มันหลุดลงไปเลยอ่ะ คืออยากเก็บอ่ะพูดตรงๆนะอยากเก็บแต่ว่า ตอนนี้ราคาเริ่มถูกแล้วก็อยากต่อรองราคาดูนิดหนึ่งนะครับดูว่าเขาจะไปได้ถึงไหน ถัดด้วยเน็ตเบเนี่ยจบแล้วนะฮะมันไม่ไปครับร่วงลงแล้วอันนี้ต้องถอยนะครับ ดูโฮมอย่างเงี้ยเกิด A shape แล้วอย่างนี้ต้องถอยนะครับ M นี่เตือนมาตลอดทางเลยแล้วก็เหลือแค่31บาท M เราบอกว่าขอสักเท่าไหร่23 25ใช่ไหม เดี๋ยวรอดูว่ามันจะถึงไหมนะครับ นุสาอย่างนี้ไม่สวยนะครับเป็นลักษณะของการซึมลงนะพักออกข้างแล้วก็ซึมอย่างนี้ไม่สวยนะครับ อ่ะ ต่อด้วยชุดหุ้นสวย มีใครบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะครับ24 CS อันนี้ มองเป็นโซนสะสมได้นะ ทุนให้ได้สัก 3.3 3.5 ก็ยังดีนะครับมีโอกาสไปต่อ Stop Loss อยู่ที่ 3.18 CBG อันนี้ V shape แล้วตามได้นะครับ Stop Loss จะอยู่ที่ 68.25 ไม่มีแนวต้านนะครับเพราะว่าขึ้นย่อยมันจะขึ้นไปเรื่อยๆไว้ตัวนี้นะครับเป็น pattern ที่หลายคนรอคอยนะนั่นก็คือ pattern ของใบพัดค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ก็โอกาสที่จะบินไปต่อเนี่ยผมว่าง่ายๆนะแต่ก็เล่นในกรอบประมาณไม่เกิน3วันเนาะสำหรับใบพัดนะครับก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ 6.4 แล้วก็ 6.7 ตามลำดับนะครับ Stop Loss จะอยู่ที่ 5.9 เจอ pattern นี้ทีไรเนี่ยคือ บินหลาบินหลาอย่างเดียวนะแต่ก็เราก็จะมี stop loss ให้ทุกครั้งเนาะก็ stop loss ที่ฐานของเขานะครับก็คือ 5.9 NRF ก็เอามาฝากนะมันยังเล่นในกรอบได้นะครับแนวต้านประมาณ 5.35 5.40 นะครับ stop loss ที่ 4.9 แล้วก็ CK อันนี้กลับตัวขึ้นย่อยแล้วนะครับลุ้นไปชนต้านนะครับ 24.2 MGI นี้ขึ้นย่อยพยายามกลับตัวทรงยังไม่สวยนะครับแต่เข้าไปรอได้เนาะ stop loss อยู่ที่ 22.4 นะครับแนวต้าน 28 จนถึง 30 บาท แล้วก็ AU ทรงไม่สวยนะแต่ว่า ตรงนี้คือจุดถอยมันมีนิดเดียวนะครับ stop loss 8.4 ส่วนนี้เล่นได้ลุ้นเด้งสั้นๆนะครับถ้าเด้งจริงๆก็ ผมว่าไม่เกิน 5 วันก็สามารถที่จะขายได้นะครับในสัปดาห์หน้าก็สามารถขายได้แล้วนะ แล้วก็ BA นี้อัปเดตให้นะครับ stop loss ของ BA จะอยู่ที่ 18.9 แล้วก็รันขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ Global ก็ยังไม่สวยแต่ว่ามันมี pattern แปลกๆนะครับ มีการดึง reject 2รอบตำแหน่ง reject เนี่ยพูดตามตรงคือมันไม่ถูกต้องเนาะตำแหน่งมันไม่ถูกแต่ว่า มันดูแปลกเกินไปครับทำไมมันถึงเป็น reject ครับเพราะว่าทั้งวันนะ มันดันลงแล้วสุดท้ายแรงซื้อกลับมาแปลว่าอะไรแปลว่ามันต้องมีใครรู้อะไรบางอย่างกับ global ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขารู้อะไรนะ แต่ทรงแบบนี้โอกาสที่มันจะไปต่อสูงมากนะครับแล้วก็มีโอกาสเบรก 17.4 ด้วย ก็เฝ้าไว้ดูแล้วกันนะครับนะฝากเฝ้าดูนะ GPSC โอเคเนี่ยนะครับมันมีแรงดึง เอาเป็นว่าวันนี้ GPSC ถ้าเล่นเหนือ 48.25 เล่นได้เลยนะตามได้เลยแต่ถ้าเล่นต่ำกว่า 48.25 ต้องรอดูหน่อย นะว่ามันจะไปปิดยังไงนะครับแล้วก็ KGen เนื่องจากมันดึงลิงก์มา 2 วัน เนาะ ก็ดูใน time frame 5 ทีนะครับ stop loss จะอยู่ที่ 72 ตังค์ตัวนี้ follow ในระยะสั้นได้นะฮะแล้วก็ตัวท้ายคือ STEC นะครับ STEC กับตัวขึ้นย่อยนะครับแนวต้านประมาณ10 บาท 80 สตางค์ stop loss อยู่ที่9 บาท 55 สตางค์ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าให้ผมเลือกนะครับระยะสั้นเนี่ยมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะมันต้องเป็นตัวทรงใบพัดอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลย แต่ถ้าเกิดว่าให้เฝ้าดูหน่อยนะครับก็ดูทรงแปลกๆนะครับสัญญาณยังไม่มีนะพูดตรงๆนะสัญญาณไม่มีแต่ว่าทรงมันแปลกๆอ่ะ ฝากตามหน่อยแล้วกันนะครับทรงแบบนี้มีโอกาสที่จะเบรก 17.4 ได้อันนี้มองจากสัญชาตญาณเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู คำถามท้ายคลิปไม่ค่อยมีปะไม่ค่อยมีคำถามนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เพิ่งฟังไลฟ์ของอาจารย์ออฟมาครับตัวแจ๊สพอดีแกบอกว่าให้ล็อกกำไร ไว้ที่เหลือก็ปล่อยรันอาจารย์เพื่อช่วยขยายความให้หน่อยได้ไหมครับว่าแกหมายความ ว่าให้ออกก่อนหรืออ๋อ จริงๆถ้าพูดขนาดนี้มันก็ชัดอยู่นะครับ นะล็อกกำไรไว้ที่เหลือปล่อยรันนะครับความหมายก็คือนี่เรา ต้องแบบแปล ภาษาของอาจารย์ออฟ <laughs> โอเคอ่ะสมมติเพื่อนๆนะครับถือหุ้นมา 1,000 ตัวแล้วกันนะ 1,000 ตัวแล้วพอแบบมันกำไรแล้วทรงมันก็เป็นขาขึ้นอ่ะแต่ว่าด้วยความแจ๊สอ่ะนึกออกไหมอยากให้นึกภาพเนาะด้วยความแจ๊ส แจ๊สมันโอ้ยกูอยากดึงลงวันนี้กูก็ดึงอะไรอย่างนั้นนะอยากจะพาต่อก็ไปต่ออาจารย์ออฟก็เลยบอกว่าให้ล็อกกำไรบางส่วนออกมาไว้ล็อกกำไรก็อาจจะขายมาสักครึ่งนึงก็ขายมา500อีก500เนี่ยก็ปล่อยรันต่อนี่คือความหมายของเขาว่าล็อกกำไร แล้วก็ที่เหลือปล่อยรันโอเคไหมครับ <laughs> โอเคแปลไทยเป็นไทยนะผมไม่อยากแนะนำว่าช่องนี้ดีอย่างไรเดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นหน้าม้า <laughs> โอเคครับคุณน้องอ่ะแต่ผมอยากจะบอกมือใหม่ทุกคน ที่ยังไม่เป็นสมาชิกว่าถ้าคุณจะมาตั้งข้อสงสัยถึงความคุ้มค่าให้ลองทำ2อย่างดูครับ 1. หยุดดู Money Hero และฝึกเล่นเองสัก 2-3 เดือนจดสถิติไว้ กำไรขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ 2. ดู Money Hero ทุกวันแล้วทำตามแผนที่อาจารย์ทั้ง2บอกนำมาเปรียบเทียบกำไรขาดทุนว่า แบบใดเยอะกว่าถ้าเล่นเองได้กำไรเยอะกว่าก็ไม่ต้องดูไม่ต้องเป็นสมาชิกแค่นั้นเองโอ้ขอบคุณมากๆมีต่อนะสุดท้ายนี้ ขอแนวโน้ม <laughs> ก็ยังไม่ทิ้งคำถามเนาะขอแนวโน้ม TKC นะครับเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับกะว่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเอางั้นเลยใช่ไหมโอเคมาดูซิว่า จะเหลืออะไรไหม <laughs> เพราะว่าขายมันไปหมดแล้ว อ่ะ ตรงนี้นะถ้าอ่านนะครับ เวลาอ่านเนี่ยพยายามถอยจนเรามองเห็นแนวโน้ม โอเคไหม ซึ่งพอถอยก้าวไปเนี่ยสิ่งที่เห็นในแนวโน้มนี่คืออะไร ดูพร้อมกันนะครับ ตรงนี้คือคลื่นหลักของเขาเป็นอะไร sideway ซึ่งต้านมันชนแค่นี้ โอเคไหมต้านมันชนแค่นี้ รับมันก็ชนประมาณนี้ ทีนี้ในคลื่นย่อยเนี่ยในคลื่นย่อย ชุดที่เป็นขาขึ้นมันก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ชุดที่ไล่ลงมาก็หน้าตาประมาณนี้ ทีนี้จะขายบ้านขายรถแล้วก็มาซื้อตรงแนวต้านเนี่ย เดี๋ยวมึงจะได้ขายบ้านขายรถจริงๆบอกอ๋ออาจารย์อุตส่าห์อวย ช่วงแรกไม่ตอบกับผมดีๆหน่อยเอาไม่เป็นไรนะคือต้องบอกอย่างนี้ว่า นะครับ มันชนต้านนะมันมีโอกาสโดนกดสูงมาก ถ้าเกิดจะมาเล่นโซนนี้นะ สู้ให้มันเบรกไปก่อนแล้วมันย่อค่อยเล่น น่าจะดีกว่าแต่ลักษณะนี้ผมคิดว่าการผ่านต้านโอกาสจะเกิดน้อยมาก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรอเล่นตัว TKC ให้รอมัน เสด็จน้ำคือให้มันลงมาทำฐานใหม่แล้วก็มีการกลับตัวนะจะขายบ้านขายรถไปขายตรงนี้ โอเคป่ะ ถ้าขายตรงนี้เนี่ยมันจะได้ขายเลย <laughs> แต่ถามว่ามันมีโอกาสจะไปต่อไหม เป็นไปได้เหมือนกันแต่ผมมองโอกาสมันน้อยนะครับเพราะว่ามันโอ้เวลามันเคลียร์เนี่ยเนาะมันเคลียร์เป็น A shape หมดเลยมันดึงสุดอะ เนี่ยดึงสุดดึงจนหลุดอะ คือค่อนข้างน่ากลัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวางแผนในกรอบนี้แล้วแบบอุ๊ยไม่เอาจะเล่นจริงๆเว้ย ก็ stop loss หน่อยแล้วกันอย่างน้อยรถเนี่ยมันก็ยังเหลือสักครึ่งคันนะบ้านเหลือชั้นล่าง <laughs> ชั้นบนไปหมดแล้วอย่างเงี้ยนะก็ stop loss ไว้ตรงนี้ นะครับ 14.50 โอเคเน็ตเบตามแผนครับเห็นถูกต้องใช่แล้วนะครับ AUC จะไปต่อหรือพอซัมนี้ครับอาจารย์มันยังไม่ได้ไปไหนเลยนะมันน่าจะยังเป็นขาลงอยู่นะครับAUCT นี่ตัว option นะครับตัว option นี่มันเป็นการวิ่งตามกรอบ โอเคปะวิ่งตามกรอบก็คือกรอบโซนล่างมันอยู่ที่ 8.5 ซึ่งตัวนี้ก็กลับตัวประมาณ 8.5 นะมันลบลงมานิดนึงนะครับแล้วมันก็ดึงกลับ โดยที่ชุดของการดึงกลับเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้รายย่อยส่วนใหญ่เข้าใจว่า ตามนี้เลยนะ หุ้นพอกลับตัวแล้ว หุ้นมันก็จะวิ่งขึ้น วิ่งขึ้น แล้วก็วิ่งขึ้น วิ่งขึ้นขึ้นอีกขึ้นอีกสิ ขึ้นเข้าไป กรีดร้องขึ้นไปต่อไปไปสิไป คือรายย่อยแม่งคิดอย่างเงี้ย แต่ในความเป็นจริงเหรออ่ะ ดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ขึ้น ย่อ ขึ้น ย่อ ขึ้น ย่อขึ้นตบตบตบลงมาขึ้น ย่อ ขึ้นพักออกข้างขึ้นพักออกข้างย่อลงตบขึ้นมันเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือความจริงและไม่กินโคตรกินเวลาเลย ไม่รู้ตั้งกี่เดือน ก่อนมันจะเกิดนะครับ ซึ่ง auction รอบนี้นะที่มันดึงครั้งแรกอะคือ13เดือน5วันนี้วันที่เท่าไหร่ที่ผมอัดคลิปคือ23เดือน5ผ่านมาประมาณ10วัน10วันมีกี่แท่ง1 2 3 4 5 6 7 8แท่งเอง 8แท่งเองมันยังไม่ทันทำอะไรเลย เพราะฉะนั้น ต้องให้เวลาหน่อยนะสำหรับกรอบนี้แต่ถ้าเกิดจะไปรอ auction กับตัวเนี่ย ต้นทุนของเราจะได้ประมาณ 10.5 นะครับและแนวต้าน 12 ก็ไปลองดูแล้วกันว่าโอเคไหมนะครับแต่ถ้าเกิดจะซื้อตอนย่อเดี๋ยวรอให้มันมีเขียวแรกก่อนก็ได้ครับ รอให้มันเกิดเขียวแรกก่อน โอเคไหมแล้วก็ย้ำกันอีกทีนึงเดี๋ยว มีต้องบอกอะไรเดี๋ยวมี complain มานะฮะไอ้คำว่าเขียวแรกเนี่ยมันจะต้องมีเนื้อเทียนนะครับ มันควรจะมีเนื้อเทียนอย่างนี้ เขียวแรกจะไม่ใช่แบบนี้ นี่ แบบนี้ไม่ใช่นะฮะอย่างนี้ไม่ใช่ อย่างนี้ก็ไม่ใช่เขียวสองช่องเนี่ยไม่ใช่ เขียวแรกควรจะมีเนื้อเทียนนะครับนี่สามช่องสามช่องก็ยังพอไหวอย่างนี้ โอเคไหมอย่างนี้ นี่เขียวแรกควรที่จะมี body มันหน่อย แต่ถ้าเขียวน้อยๆนี่ช่องเดียวไม่นับ โอเคนะครับ ชุดนี้เหมือนกันเดี๋ยวรอเขียวแรกก่อนตรงนั้นจะเป็นสัญญาณซื้อนี่ไง <laughs> อ้าววันก่อนบอก CENTEL เนี่ยถ้าทำแท่งเขียวซื้อได้แต่วันนี้เนี่ยมาบอกให้ระวังงงในงงอ่ะเดี๋ยวเราจะย้อนให้ดูเพื่อนๆไม่เข้าใจ แล้วก็ไอ้คำว่าเขียวแรกเขียวแรกเนี่ยเราก็อธิบายให้ฟังตลอดนะครับโดยตัว CENTEL เนี่ยอ่ะมาดูนะอีเขียวน้อยๆนี่อีเขียวน้อยนี่ ตรงนี้41ใช่ไหมตรงนี้ 41.5 คือไม่ขึ้นมา2ช่องจริงๆอ่ะไม่ได้พูดเล่นนะนี่คือ2ช่องจริงๆนะครับ มันเขียวหน่อยโพด มันเขียวน้อยๆนี่น้อยๆนี่เพราะฉะนั้นไม่นับ พอมันเขียวน้อยก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบนี้ต้องระวังแล้วนะ นึกออกปะ เนี่ยมันไม่ได้ดีด้วยและตำแหน่งแม่งไม่ดีด้วย คือถ้าตำแหน่งให้มันดีหน่อยนี่มันควรจะเปิดเขียวปุ๊บเปิดโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจจะน้อยๆก็ได้แต่มันต้องเปิดโดดแต่นี่ไม่เปิดโดดไม่อะไรเลยมึงเสือกปิดต่ำกว่าอีก เพราะฉะนั้นก็เลย บอกวันนี้รอให้มันแท่งเขียวใช่ไหมแม่งเสือกเกิดแท่งเขียวเอ้าไปเกิดในตำแหน่งที่มันไม่ดีแล้วก็เป็นเขียวสั้นๆป้อมๆมาขามข้อเดียวเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ต้องระวังแล้ว เคยดูหนังไหม ทางสะดวก ทหารกำลังเข้าไปโจมตีเฮ้ยทางสะดวกปลอดภัยพอเดินเข้าไปเห็นอะไรบางอย่างอ่ะเฮ้ยระวังตัวก่อนนะมันอาจจะมีระเบิดอยู่ข้างหน้าก็ได้ ก็ประมาณนั้นนะครับเสียดายตอนอยู่อุบลอยากให้อาจารย์มีอบรมมากแต่ตอนนั้นไม่มีตอนนี้เราไปอยู่ที่อื่นแล้วค่ะอ๋อ โอเคครับแต่ว่า Money Hero เนี่ย คือผมอะอยู่อุบลมาทั้งชีวิตเลย เอางี้ดีกว่า แล้ว Money Hero ทำมาปีนี้น่าจะเป็นปีที่7ผม มีอบรมมาตลอดเลยนะ <laughs> ผมก็ทำมาตลอดเลยนะที่จังหวัดอุบลเนี่ย ส่วนตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะเราจัดอยู่ที่สุนีสตาร์บัคสุนีก็รับ15คน15คน20คนแล้วก็มาแล้วก็พูดคุย กันอยู่ใน ห้อง meeting ในสตาร์บัคแหละจัดมาตลอดเลยนะอันนี้ผมพูดจริงๆแต่เขาอาจจะอยู่อุบลมา อาจจะ20ปีขึ้นไปแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่มานานแล้วก็ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ สมาชิกแล้วคุ้มมาก ใช่ครับน้องเนื้อพูดศัพท์วัยรุ่นเข้าใจครับ เขาพูดกันครับหลงเอ้าเหรอ วัยรุ่นเนี่ยเขาพูดหลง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 กันอย่างนี้เหรอ <laughs> ไว้หลงสาวเนี่ยนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ะเราก็ไม่ใช่วัยรุ่นแหละแต่ ไม่น่าจะพูดนะหลงสาวอย่างนี้เหรอ วายแล้วหลงสาวแล้วอย่างนี้เหรอ <laughs> โอ้ผมจะสอบถามรายละเอียดเรื่องสมาชิก 3,000 เหมือนกันพอดีมีสมาชิก พี่ที่ถามมาเมื่อวานนะเขายังไม่ทักผมมาเลยนะ คุณอะไรอ่ะผมเช็คดูแล้วนะเขาสมัครสมาชิก 3,000 จริงนะ แล้วไปเป็นแค่คนเดียวของสมาชิกที่เขาสมัครเรท 3,000 ก็ติดต่อผมมาหน่อยนะใครที่สมัครเรทนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อแล้วก็สามารถปรึกษาผมได้โดยตรง นะครับเดี๋ยวก็มาคุยกันเนาะโอเคอ่ะ สำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็ใครที่อยากจะได้คอนเทนต์พิเศษนะครับจากเราก็เพียงเดือนละ300 บาทเท่านั้นเองนะครับรับเพนเทรดรายสัปดาห์นะหรือว่าต้องการเป็นที่ปรึกษาอันนี้ก็ผมคิดว่าไม่มีคนสมัครหรอกผมคิดจริงๆแต่ว่ามีคนสมัครมา1คนก็เดี๋ยว มาคุยกันนี่ ในที่นี้นะครับคุณก็จะได้คอนเทนต์จากผมมาไม่ต่ำกว่า300คลิปเพราะฉะนั้น300ต่อเดือนเนี่ยมันตกแค่คอนเทนต์ละบาทแค่นั้นเองซึ่งถามว่าคุ้มไหมก็ ลองพิจารณาดูนะครับถ้าคุ้มก็สมัครต่อถ้าไม่คุ้มก็ปล่อยผ่านแค่นั้นเองครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย